สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 7 มกราคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลน่าสนใจครับมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ราชกิจจาครับประกาศกฎกระทรวงลดค่าโอนจดจำนองบ้านคอนโดปี 2567 นะครับนี่เป็นข้อมูลที่ น่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับใครหลายท่านที่มีความตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อคอนโดต่างๆก็ดูตรงนี้ประกอบนะเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนะครับเว็บไซต์ครับราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศกฎกระทรวง2ฉบับซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำหนดค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิ์และการทำนิติกรรมนะสำหรับกรณีการโอนการจำนองนะครับที่เกิดจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีจุดประสงค์นะครับเพื่อช่วยลดภาระของประชาชน ที่ต้องการมีบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับเป็นของตนเองประเภทที่อยู่อาศัยนะครับที่ได้รับการพิจารณาเนี่ยนะครับก็ได้แก่บ้านเดี่ยวบ้านแฝด บ้านแถวอาคารพาณิชย์ที่ดินนะครับพร้อมอาคาร รวมถึงอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมที่มีราคาซื้อขายแล้วก็ราคาประเมินเนี่ยไม่เกิน3ล้านบาท แล้วก็วงเงินจำนองเนี่ยไม่เกิน3ล้านบาทโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ลงนามนะครับ เหตุผลการออกกฎกระทรวงนี้เนี่ยนะครับก็คือเพื่อสนับสนุน นโยบายของรัฐนะครับที่ต้องการให้ประชาชนมีบ้านเป็นของตนเอง และเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จึงกำหนดค่าธรรมเนียมนะครับการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมในกรณีพิเศษ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวนะครับสาระสำคัญของกฎกระทรวงนี้เนี่ยก็คือการขยายเวลามาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับนะครับที่อยู่อาศัยในปี 2567 เพื่อช่วยลดภาระของประชาชน ส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รวมทั้งช่วยรักษากิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับในภาคอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ รายละเอียดของการลดค่าธรรมเนียมเนี่ยได้แก่การลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์จากเดิม 2% ลดลงเหลือ 1% ครับ และการลดค่าธรรมเนียมจากการจดทะเบียนจำนองอสังหาริมทรัพย์จาก 1% เหลือเพียง 0.01% โอ้นะลดลงพอได้เลยในกรณีที่มีการโอนและก็จดจำนองพร้อมกันนะ เริ่มมีผลบังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมนะครับจนถึง 31 ธันวาคมปี 2567 นะครับการประกาศนี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่รัฐบาลนะครับผมได้มีมติในคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 ที่ผ่านมา ที่จะต่ออายุนะครับมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ออกไปอีก 1 ปี ซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 นั่นคือสิ้นปีนี้นะสรุปสาระสำคัญการลดค่าธรรมเนียมนะครับผมก็ได้แก่ค่าโอนใช่ไหมครับที่จะลดจาก 2% เหลือ 1% นะครับหรือจากค่าใช้จ่ายนะครับในการโอนอสังหาริมทรัพย์ต่อล้านจาก 20,000 บาทเหลือเพียง 10,000 บาทอันนี้ก็ให้เห็นเป็นตัวเลขนะครับก็โอ้โหนะลดผมว่าหลายท่านอาจจะคือต้องบอกว่าจำนวนเงินนะครับที่เราซื้อบ้านเนี่ยนะครับโดยวงเงินรวมเนี่ยมันสูงถูกไหมฮะเพราะนั้น 1% เนี่ยก็มีผลหลายตังเลยนะครับส่วนค่าจดทะเบียนจำนองจะลดลงจาก 1% นะครับเหลือ 0.01% หรือนะครับผู้ที่เข้าใจง่ายในการใช้จ่ายต่อล้านนะ 10,000 บาทนะครับเหลือเพียง 100 บาทเท่านั้นเองอ๋อนะครับมีผลเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนที่ต้องการซื้อหรือจำนองอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงปีนี้ทั้งปีนะครับท่านอาจจะต้องดูรายละเอียดตรงนี้ประกอบนะสำหรับหลายท่านที่เล็งหา แล้วก็อยากจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับอันนี้ก็ครอบคลุมนะครับไม่ใช่แค่บ้านเดี่ยวนะครับบ้านแฝดก็ได้นะครับหรือว่าบ้านแถวอาคารพาณิชย์ที่ดินหรือว่าพร้อมอาคารพวกนี้นะครับผมสามารถที่จะเข้าข่ายนะแล้วก็เป็นห้องชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ภาพประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญสำหรับนะครับใครในช่วงปีนี้วางแผนนะครับที่อยากจะซื้อที่อยู่อาศัยหรือนะครับผมจะดำเนินการดังกล่าวก็จะมี2ส่วนนี้นะครับช่วยเหลือนะครับก็ไม่น้อยสำหรับในเรื่องของค่าจดทะเบียนการโอนก็ดีนะครับรวมไปถึงค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนจำนองนะฮะก็ชัดเจนนะครับรายละเอียดตามที่แบ่งปันไปนะครับผมขอบคุณมากครับจากทางด้านของสนุกมันนีครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของการอัปเดตรายละเอียดนะที่สำคัญซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็มองหานะครับณประโยชน์ตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับเอาละภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ